ดีนะเล่นแค่ตับเดียว
แป๊บนึงนะยังไม่มีใครยังไม่มีใครตัด
โอเคไปแล้วไปแล้ว
ไปนะไปนะทุกคนสวัสดีค่ะ
โอเคนะ ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะวันนี้ร่วมงาน Praew Charity
ก็เป็นครั้งแรกของเรา
ก็ ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราได้มาทำ charity ร่วมกับแฟนๆด้วยก็รู้สึกดีใจ
อืม
ปกติสองสาวสายบุญไหมคะ
สายบุญ
สายบุญสายบุญค่ะ
สายบุญสายมูด้วยค่ะเออ
เออปกติเราทำบุญกันยังไงที่วัดหรือว่าไปแบบไหน
ส่วนใหญ่หนูจะเป็นบริจาคที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรบริจาคลงศพหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรที่เขาจะทำวัดใหม่แล้วเขาต้องมีกระเบื้องอ่ะ
อ่
อ่
อ่าที่แบบ
า
า
จ่ายแล้วทำใช่
ใช่ จริงๆแบบพวกเราเวลาได้ค่าขนมจากแฟนคลับมาพวกเราก็ชอบแบบไปทำบุญ
แต่ไปบริจาค
แบ่งไปทำบุญใช่
ถ้าอย่างนั้นอยาก
แล้วความสายมูของเรามูอะไรยังไงบ้าง
ก็พวกของเครื่องรางก็มีบ้าง
ทุกอย่างเลยแหละ
หรือหรือบางทีไปที่ไหนแล้ววัดเขาบอกว่าอุ้ยดังมากไปเลย
ใช่ อุ้ยล่าสุดเราไปได้แดงกันเลย
อืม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 
ใช่
อ่ะงั้นเชิญชวนแฟนๆเนาะมาร่วมงานร่วมทำบุญกับเราในวันพรุ่งนี้
อ๋อมีวันพรุ่งนี้ด้วย
ค่ะ
มีถึงพรุ่งนี้
เอ่อ ก็ใครที่เป็นสายบุญแบบเราสองคนนะคะก็อย่าลืมนะคะงานนี้เขาเหมือนจะมีแบบโชว์มีกิจกรรมอะไรให้เราได้เห็นด้วยนะคะมากันเยอะๆนะ
ค่ะก็มาทำบุญไปด้วยกันนะคะ แล้วก็หวังว่าผลบุญจะทำให้ทุกคน happy มีความสุขในทุกๆวันค่ะ
วันนี้เราสองคนมีโชว์พิเศษอะไรคะ
เพราะเป็นโชว์พิเศษเลยบอกไม่ได้
อ่ะงั้นพี่ย้อนไปซีรีส์ของเราใน อี พี Final เลยดีกว่า
ได้ค่ะ
อ่าค่ะ
ยอด engage ยอดเทรน X นะ เก้าจุดเก้า ล้าน
ช็อกเลยอุ้ยจริงๆ สิบ เอ็ม
สิบ เอ็ม เลยอ่าสิบ
ไม่อัปเดตไม่อัปเดต
เอ็ม เลย
อุ้ย
ลืมลืมนับกับพี่
อ่า
เออยังไง
ก็
ทะลุเลย
ก็ ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับทรงงานหนักกันเยอะมากคือทุกคนเหมือนแบบตั้งใจที่จะทำหรือว่าให้ตัวเลขเหมือนมอบให้กับพวกเราหรือว่าอาจจะเป็น
ใช
feel แบบว่าเหมือนเชิญชวนคนนอกด้อมมาดูด้วยว่าซีรีส์เรื่องนี้มีดียังไงค่ะ
่ ใช่ ก็รู้สึกตกใจมากๆที่แบบแฟนคลับคือเทรนให้กันเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใช่
มวลความสุขในวันนั้นนะคะ
โอ้โห อบอุ่นหัวใจมาก เพราะว่านี่เป็น
ใช่
อี พี สุดท้ายแล้วก็ได้ดูกับแฟนๆ ก็รู้สึก happy มากๆเลยค่ะ ดีใจที่ได้เจอแฟนๆ ทุกคนค่ะ
ใช่ เหมือนกันแล้วก็เออดีใจที่แฟนคลับพูดถึง อี พี สุดท้ายกันเยอะมากๆเลย แล้วก็มีประเด็นหลายๆประเด็นที่หยิบยกขึ้นมาเล่าเป็นเรื่องตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สุดท้ายเลยก็รู้สึกดีใจ
เราสองคนแจกความฟินแฟนๆด้วยนะเออแบบไม่ยั้ง
อุ๊ยก็เฉยๆนะพี่
ก็อ๋อเป็นเรื่องปกติ
ปกติเลยแหละ
เป็นเรื่องธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นแล้ว
เรื่องธรรมชาติ
แต่ทุกคนอาจจะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ มิ้ลค์ - เลิฟ เป็นอะไรแปลกๆ คือความพัฒนาค่ะ เราก็ต้องค่อยๆเติบโตไปด้วยกัน
อ่าแล้วสนิทกันมากขึ้นเลย
อันนี้สุดยังอันนี้สุดหรือยัง
ยังค่ะอาจจะมีต่อเรื่อย
ก็ยังอีกอ่า
ไปได้อีกวันนี้พี่ขอชมด้วย ขอชมด้วยวันนี้
ๆ <laughs> ตอนนี้วันนี้เลยเหรอคะ
ตอนนี้เลยได้ไหม
เลยเหรอพี่ก็จะเขินนิดนึง
<laughs>
อ่า
อ่า
ยังไงคะแล้วก็หลังจากเรื่องนี้
หลังจากเรื่องนี้เรากำลังจะเวิร์กช็อปเกลลูค่ะ
อืม
ก็ตื่นเต้นมาก
ใช่ก็อยากรู้ว่าตัวละครแต่ละตัวละครเป็นยังไงไม่ใช่แค่ตัวละครเราสองคนก็มีตัวละครตัวที่เหลือด้วยค่ะว่าเป็นยังไง
ๆใช่ ก็มีน้ำตาลฟิล์มแล้วก็วิวหมิวค่ะ
อืม นะคะ
ก็เรียกว่าเป็นจักรวาลใหญ่เลย
ใช่
อ๋อใช่ใช่
ของเราพอจะ
แต่ยังไม่รู้
อัปเดตอะไรยังไงได้บ้างไหมเอ่ย
อัปเดตคือตอนนี้ก็คือเหมือนเขาวางไว้แล้วว่าจะมีเวิร์กช็อปวันไหนบ้างแต่พวกเราก็ยังคิวไม่ได้เพราะว่าทำงานเยอะค่ะช่วงนี้
คิวคิวได้แล้วแต่ยังไม่ได้ไป
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
แต่นี่คิวไม่ได้
อันนี้คือเขาฮอตเกินไม่เป็นไรเดี๋ยวจะทำการบ้านเผื่อแล้วก็ส่งการบ้านต่อให้ เออเอาฟินยัง
เออ
ฟินยัง
บวกหนึ่งบวกหนึ่งก่อนบวกหนึ่งก่อน
บวกหนึ่งละ
บวกหนึ่งก่อนเออ
เรื่องนี้มันต้องต้องเรียกอะไรนะฟาดฟันกับอีกสองคู่นะเออใช่ไหม
ฟาดฟันเหรอ
ใช่ไหม
หนูว่าไม่เชิงฟาดฟันอาจจะเป็นแบบความสัมพันธ์ที่แบบหลากหลายรูปแบบมากขึ้น
เออ
แบบ open อะไรหลายๆอย่างถามว่าฟาดฟันไหมหนูว่าอาจจะเป็นนักสู้กันทั้งหมดเลยก็ได้ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อันนี้คือ
สู้สู้กันเองในคู่
สู้กันเองด้วย
อ่ะสู้กันเองด้วย
เออ
อาจจะอันนี้ แต่เรียกว่าเป็นการคาดเดาก่อน
อ่า
ใช่
<laughs> หนูว่าเพราะหนูก็ยังไม่รู้ว่าแบบจริงๆแล้วเป็นยังไง
ใช่ยังไม่รู้
อืมแล้วเราเตรียมพร้อมเตรียมตัวกับเรื่องนี้ยังไงกับบทบาทเรื่องนี้ยังไงบ้าง
โอ้ จริงๆคิดว่าพอเวิร์กช็อปเราก็จะได้เริ่มเรียนรู้ไปนะตอนนั้นเลยอ่ะแล้วก็รู้เหมือนเรารู้ character เราเบื้องต้นที่จากถ่าย
อืม
pilot มาเลย
อืม
เราก็เหมือนเริ่มเหมือนดูซีรีส์หรือว่าดูเออ character ที่แบบใกล้เคียงกัน
อืม
เพื่อเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของหนูเองก็จะเป็น feel แบบว่าพยายามแบบดูแลสุขภาพให้ได้มากๆเพราะว่าช่วงนี้ก็แบบ ถ้าถ้ามีช่วงว่างปุ๊บก็พยายามเก็บช่วงว่างนั้นอะมาดูแลตัวเองค่ะเพราะว่าจะได้พร้อมในการออกกอง
แล้วช่วงนี้แบบทำงานหนักเรามีแบบว่าต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษสำหรับร่างกายไหมคะ
อ่าทำงานหนักเป็นยังไง
เออทำงานหนัก
ถามว่างานหนักเตรียมอะไร หาเวลานอนให้ได้ก่อนอันดับแรกแล้วก็กินของที่คิดว่าเป็นสารอาหารที่ครบกับร่างกายให้ได้มากที่สุดค่ะแต่ว่าต่อให้ พยายามแล้ว <laughs> แต่ก็ยัง
ก็ยังจุบจิบจุบจิบนิดนึงไม่เป็นไร
ยังกิน ยังกินได้น้อยยังกินได้น้อยอยู่แบบวันหนึ่งสองมื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้แฟนๆเตรียมตัวไปเจอเราดีกว่าที่อีกแป๊บเดียว
ได้ค่ะเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
เดี๋ยวมาเจอกันนะข้างนอกฝนตกดูแลตัวเองด้วย
ได้ยินฟ้าร้องอะเมื่อกี้
ใช
ใช่เปรี้ยงป้างเลย
่
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
เจอกันจ้า
โอเคค่ะ
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งที่เดิมเนาะจะได้ยืนเต็มตัว
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เด็กๆเดี๋ยวขออนุญาตถ่าย
ไปได้ไหม